สวัสดีครับ ก็มีคนขอมานะครับว่าช่างต้นครับช่วยบอกเทคนิคการทำงานของงานชิ้นนี้นะครับก็เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับ อันนี้ผมกำลังทำนี่ก็คือการ คำนวณการจัดวางของแสงนะครับ ก็คือตรงนี้เห็นไหมฝั่งนี้ที่ผม ใช้ปากกานี้ mark ไว้ก็คือแบบว่าคำนวณว่าต้องวางแสงยังไงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการวาง ตอนแรกอะมันจะเป็นเขาเหรอโล้นๆเลยอย่างเงี้ยก็คือเราจัดวางเอาเองนะฮะ จัดวางเอาเอง ถามว่า หลักๆคือมันต้องมีจินตนาการนะครับ เพราะว่าเวลาช่างทำก็ไปตามจินตนาการนะฮะไม่ได้ดูแบบนะครับ ใครที่ถามว่าเอาเทคนิคอะไรไปใช้ได้บ้างก็ น่าจะเป็นการ mark นี่แหละฮะการ mark เพื่อที่จะวางช่องแสงนะครับ ว่าแสงมีตรงไหนบ้าง แสงคือยังไงนะครับ ตรงนี้เนี่ยคือแสงเนี่ยตรงนี้เนี่ยแสงมันจะเป็นแสงสะอาดอย่างเงี้ยเนี่ยครับมันจะเป็น